ขอความเป็นธรรมให้คนตายนะคะไม่ได้รับความเป็นธรรมจากสภ.โพไซ
ไปเลยนู้นน้ำไป
ขอความเป็นธรรมให้กับคนตายนะคะ จากอำเภอโพไซ
ขอความเป็นธรรมค่ะ หารถก่อนหารถจะมาไปหารถหารถขอความเป็นธรรมขอความเป็นธรรม
ขอความเป็นธรรมให้กับคนตาย จากสภ.โพไซนะคะ เหตุฆาตกรรมนะคะสภ.โพไซไม่เดินเรื่องนะคะ อยู่หน้าสภ.โพไซนะคะตอนนี้ เอาศพมาลงพักพร้อมไม่ได้รับความเป็นธรรม จากสภ.โพไซสภ.โพไซไม่เดินเรื่องให้นะคะ ขอความเป็นธรรมขอความเป็นธรรม เหตุคดีฆาตกรรมนะคะ ลัดขาลัดตีกันคือหมูคือหมา ขอความเป็นธรรมให้คนตาย
ยังมีตำรวจอยู่บ่
มีตำรวจอยู่บ่สภ.โพไซมีตำรวจอยู่บ่ ขอความเป็นธรรม ถือรัดขาตาย ตำรวจบ่เดินเรื่องให้เด้อค่ะ จะเผาแล้วจับต้องคนร้ายบ่ได้หูคนร้ายกะบ่จับสภ.โพไซบ่เดินเรื่องให้เด้อค่ะ
ไปไหลลง
เอาลง
ของแท้เด้อค่ะมีศพนำเด้อ
เอาศพมาพร้อมค่ะเอาศพมาพร้อม
เอาผู้ตายมานำ
เอาผู้ตายมานำบ่ได้ความเป็นธรรมจากสภ.โพไซค่ะ หมู่หนูนี่ล่ะเด้อที่ตายน่ะ ตำรวจว่ามีค่ะตำรวจ โอ้ย ศพก็มีนะคะเอาศพมาพร้อมตำรวจโพไซบ่เดินเรื่อง ตำรวจบ่เดินเรื่องนะคะตำรวจบ่เดินเรื่อง เอาศพมาพร้อม
คนตายนะครับนี่
คนตาย
บ่แม่นหมูแม่นหมานะครับ คนตายนะครับนี่ครับ
เอาศพมาพร้อม เอาศพมาพร้อมเด้อ
บ่แม่นล่มบ่แม่นล่มเปล่าเด้อค่ะ
ขอความเป็นธรรมนะครับ ขอความเป็นธรรมนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ตัวแทนเดี๋ยวคุยกับ ตัวแทนผู้กำกับนิดนึงนะครับตอนนี้ก็ พอมันภาพลักษณ์ของอำเภอเราด้วย ตัวแทนไปคุยเลย
ภาพลักษณ์ลูกครับแต่ว่าคนตายครับ คนตายครับ ผมเข้าใจครับ
โอเคนะครับ
ถ้าคุณจะแต่ภาพลักษณ์พวกผมกับ จังไดล่ะนี่
เข้าใจหมายถึงว่า ผมค่อยๆขอทราบรายละเอียดก่อนนะครับผม
เขาแจ้งไปแล้วครับว่าฆาตกรรมครับ ว่าแม่นรถชนว่าแม่นอุบัติเหตุนะครับ
เอาศพมาพร้อม โรงพยาบาลโรงพักโพไซ
คดีไปเป็นยังไงทำไมไม่คืบหน้า
หูโตคนหลายก็จับบ่ได้
ตายเป็นอาทิตย์ละ เป็นหยังคือมาจับ มันจะให้ไปในเมือง
สภ.โพไซ
สิเอาจังไหน
เอาศพมาพร้อม คือขาตายยังบ่ได้รับความเป็นธรรมอยู่
ตายคือหมานี่บ่ หรือสิตายแบบใด ถ้าเป็นลูกหลานเจ้าเจ้าสิคิดจังได โอ้ยเย็นมาหลายมื้อแล้วค่ะ เย็นมาหลายมื้อแล้วค่ะ ตายหลายมื้อแล้วเนี่ย
บ่ได้จ้างมาค่ะยินยอมมาค่ะบ่ได้จ้างค่ะพร้อมใจกันมาค่ะ มีแต่พี่น้องค่ะ
ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากสภ.โพไซนะคะ ถือขาตายคือหมูคือหมาบ่รับเรื่องแจ้งบ่เฮ็ดอีหยัง เอาศพมาพร้อม
ตำรวจไม่จับ
คนที่สิเป็นด่วนบุกโลกพักอีกตรงนี้
บ่เดินเรื่องเดินหยังให้คนตายจนว่าสิฮอดมื้อเผา
คดีก็เงียบ
แม่ผู้ตาย แล้วก็คนที่บาดเจ็บ แล้วผู้ใหญ่บ้านมาไหม
ผู้ใหญ่บ้านมาไหมคะ
ผู้ใหญ่บ้านมาไหมคะ ไม่มีค่ะบ่มากับบ่เป็นหยังมีแต่ญาติพี่น้องห้ามา เข้าใจภาพลักษณ์
เอาศพมาลงพักพร้อม
คนห้ามผิดเออได้ถือลงโทษกับว่าดอก มันคนชีวิตคนมันเป็นชีวิตหมา ขนาดหมาความคุ้มครองก็ยังมีเลย
เอาศพมาพร้อม
ฆ่าหมาตัวนึงก็ยังผิดกฎหมายเลยทุกวันนี้
ไปนั่งลูกนี่ เอาไปเลยลูกไปเลย
คนตาย
อีกอย่างน้องเขาก็อายุยังน้อยๆอยู่
อีกหน่อยก็ไปทหารแล้วมันแล้ว
เออจะไปทหารแล้ว จะไม่ใช้ชาติแล้วไปทำหน้าที่แล้ว
ไปทำหน้าที่แล้วมาขาลูก
เออแล้วคนฆ่ามันก็ลอยนวล
ไหนมาจับลูกกับหมาไว้ไหน
เอาศพมาลงพักพร้อม บ่ได้รับความเป็นธรรมกดแซ่น้ำเด้อค่ะกดแซ่น้ำเด้อ
ใช่ ดูดิมาดูคนต้องหามีไหมล่ะมีแต่คนตายมีแต่ศพ ใครฆ่าใครฆ่า
คุณป้าเดี๋ยวไปคุยข้างในเนาะเราจะเข้าไปคุยเดี๋ยวไปคุยข้างในก่อนเนาะ
เอากันมองนี่ก่อนค่ะคุณตำรวจค่ะ
เข้าบ้านเขาบ่พอใจ เข้าบ้านนี่คือญาติพี่น้องบ่พอใจ ว่าเป็นหยัง คนถือคาแล้ว แต่ยังจะมือที่เผาคดียังบ่ทันคืบหน้านะครับตอน
ว่าท่านมีหน่วยงานไหนเขาไปเบิ่งเลยมองได้เลยเห็นนะคะ
คาเลยยังมาแถมมาคมคูในเฟซในไล่อีกต่างหากชาวบ้านพี่น้องบ้านเฮา แต่เดือดร้อนกันทุกคนนะครับ
มีลูกมีหลานเบิดทุกคนค่ะ
แม้แต่เล็กน้อยก็ได้บ่เว้น
แม่
แม้แต่เล็กน้อยก็ได้บ่เว้น
คือสิขาเบิด
ถือขาตายคือหมูคือหมา
มาแล้วเอามือนี้แล้ว
ถือรัดขาตายค่ะ ฟันคือหมูคือหมาตายว่าอยู่สันสมองจะไหลออกตำรวจบ่รับบ่เดินเรื่องอิหยังหูโตคนหลายก็บ่เฮ็ดหยัง หมู่หนูนี่แหละค่ะ คนที่ตาย เอาศพมาพร้อมเอาศพมาโรงพักพร้อมสภ.โพไซเด้อค่ะเด้อ40 คน แซ่ไปแซ่ไปค่ะแซ่ไป
ฝากแซ่นะคะสงสาร
ฝากแซ่ฝากแซ่เนี่ยค่ะฝากแซ่ เอาคนตายมาพร้อม
บ่แม่นศพจริงเด้ออยู่ในหางบ่มีของเด้อ
เอาศพจริงมาพร้อม
เปิดเบิ่งเลยให้เบิ่งเลยว่าสภาพศพเป็นแบบไหน ให้เบิ่งเลย
คนตายต้องได้รับความเป็นธรรม
คืบหน้าเลยค่ะ ว่าเดี๋ยวคนทั้งป่าเนี่ยมันมีไฟไปเลย มันมีคนไปหาเลยค่ะ
ถือขาตายคือหมูคือหมา เอาศพมาพร้อม เฮ้ยชาวบ้านมาเต็มบัน ชาวบ้านมาเต็มเบิด ที่ต้นคนตายบ่ได้รับความเป็นธรรม
เอาอย่างนี้ ให้ทุกคนเงียบก่อน
แม่น
ถ้ามีใครคนหนึ่งพูด ผมจะไม่พูดต่อ เพราะว่ามันต้องมีคนพูดแล้วก็ต้องมีคนฟัง ใครจะถามให้มาสามคน เดี๋ยวมันจะได้ไม่มั่วกันเอามา
บ่ได้รับความเป็นธรรม
เอาฟังใกล้ๆพี่น้องบ้านเมือง
เอาศพมาพร้อม
เดี๋ยวใครจะเป็นคน
นี่ค่ะนี่ค่ะให้แม่เราถาม
แม่ถามก่อนครับ
ใครอีกใครอีกจะถาม
คนนี้ครับ
นี่คุณเป็น
เป็นน้าครับ นั้นก็น้า
เอาที่เหลือออกไปอยู่ข้างนอกก่อน
นี่ก็น้าสินะ
ให้เพิ่นเอาสาว
มันเสียงดัง
บ่ดังครับเสียงเงียบครับ
นั่งลง นั่งลง
เข้าใจครับ
เอาศพมาพร้อม ถือขาตายบ่ได้รับความเป็นธรรม
เข้าใจเนาะความสูญเสียเข้าใจ
เข้าใจครับมันคนมันเป็นหมานะ
เดี๋ยวให้ใครถามก่อน จะได้ตอบทีละคำถาม
คดีตอนนี้มันคืบหน้าจนไป ลูกนี่บาดเจ็บตั้งแต่วันที่26มาตายวันที่เก่าจนสิเผานี่บ่ทันมีหยังคืบหน้าขึ้น
คำว่าไม่มีความคืบหน้าเนี่ยหมายถึงว่า
คือจับเขาแล้ว กลัวไม่ได้รับความยุติธรรมกลัวหลักฐานจะถูกทำลายไป ต้องรีบฌาปนกิจด้วย นะครับใบชันสูตรศพก็ยังไม่ได้ตอนนี้ นะครับ ถ้าเผามันจะกลายเป็นการทำลายหลักฐานไหม ก็เลยมาขอความเป็นธรรม
พวกคิดตอนนี้ ครับพวกคิดตอนนี้นี่จะเอา
คำถามแรกนี้เนาะนี่หนึ่งคำถามเนาะนี่ก็หนึ่งคำถามนี่ก็หนึ่งคำถามเนาะคนละคำถามแล้วเนาะ คือเรื่องนี้เนี่ยตำรวจรับคดี ให้เราเรียบร้อยแล้ว และก็ได้สอบปากคำพยานไปหลายปากแล้ว แต่ส่วนรายละเอียด ส่วนตรงนั้นมันเป็นความลับในระหว่างสอบสวน ตรงนี้ทุกคนเข้าใจเนาะ
เข้าใจอยู่เจอแต่ข้ามกู
ก็เข้าใจแล้ว
เข้าใจเนาะ
ติดใจจะข้ามกูก่อนนะครับ
เดี๋ยวค่อยเอาทีละคำถาม
เข้าใจนะ
เรื่องนี้ ตำรวจเนี่ย ได้เรียกตัวผู้ที่เราว่าเขาคือผู้กระทำความผิดเนี่ยมารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
รับทราบซื่อๆลอยนวล
เฮ็ดหยังบ่ได้
แมน บ้านนี่ยังเสียนี่ยกคนจนสิเผา
ถ้าใครพูดต่อเนี่ยผมอธิบายต่อไม่ได้
อยากได้
เนาะ ไม่งั้นผมจะ
คนตายก็เอามานำเด้อค่ะ
คนจะพูดแทรก
จะคักบ่คัก
อุ้ยเมื่อคืนนี้เด้อค่ะ เขาถ่ายรูปค่ะ ติดค่ะ
ติดภาพมันบ่
ติดภาพนางโจโคอยู่ค่ะ เดี๋ยวเขามีรูปให้เบิ่ง
แล้วทีเนี้ยได้ยื่นคำร้องฝากขังต่อศาลไปแล้ว และศาลอนุญาตให้ฝากขังไปแล้ว
แล้วคือวันจับค่ะ
แต่ในชั้นนี้ผู้ต้องหาเนี่ยเขาไปยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอปล่อยตัว และศาลฟังดีครับศาลเขาอนุญาต
ใบออกมาคูคน
เข้าใจเนาะศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
อู้ ขาคนตายยังไงอันนี้อยู่
คุณป้าติดใจอะไรไหมประเด็นนี้
ขาคนตายยังไงอันไหนอยู่
ติดใจประเด็นว่าผู้บริหาร
ว่า
ตอนนี้
เดี๋ยว
ตอนนี้จับจะคนครับ
ให้ป้าเขา
คือบ่เห็นไปขอขมาศพแน่
ศพก็เอามาพร้อมเอามาลงพักโพไส้
คนตายคนตายกับมีจีนี่
เมื่อวานนี้เห็นมันไปเลี้ยงงัวเซยมันบ่ได้กระตือรือร้นอิหยัง
เขาไม่รับแจ้งความคนตายลงพัก
ถ้าทุกคน
คู่คือกันมาแม่
จะเข้าใจตรงกัน
ทุกคนมีคำถามตัวนี้มานี่ครับ ทุกคนมีคำถามเบิร์ดจากมานี่ต่างคนมีคำถาม เพื่อจะได้คำตอบ เพราะฉะนั้นถ้าท่านตอบเพราะอะไรท่านผมต้องมาตอบเอาคนที่ตอบได้เราไม่ตอบ
แม่นพวกเจ้า
เออ
แม่นพวก
แม่น
ให้อธิบายแต่ว่าท่านเยือกเย็นเล็กเกินตอนนี้
เออ
มันเกินไปแล้ว
ขันข้างคืนเขาจับเปิดอะไรเอาค่อยว่าขามือแรกมาเขาไปเอาแล้วเขาไปแล้วจะมีหยังจะ
ใจว่าฆาตกรเป็นยังคือฆ่าในโหดเหี้ยมแท้และจะเห็นหน้าตาฆาตกร
แม่น
พอที่ก็ มีกระทั่งเป็นข้างล่าง
ศพเอามาพร้อม
หรือเจ้าหน้าที่ไปเห็นหมดคลิป
เออสภ.โพไซว่ามีกฎหมายเด้อ
ลูกน้ำมือใหญ่ขึ้นมาเลยหน่อย
มันคู่ขาไปเลย
ขาไว้เทียบกันครับพ่อแม่พี่น้อง
เอาศพมาพร้อม
แจ้งข้อหาเราสั่งหาเราไปโตมันบ่มีหยังหรอก
ลงกระจอก
ไปคุยมันบ่คุยคุยนี่
เออ
ออกไปมาออกไป
ที่รับ
ออกไปอยู่นี่
ถ้าสั่นเขาคุยพี่น้องชัดเจนออกมาสิโหกันผู้ในโม
ไม่เอาไม่ไป
บักเออตาย
บ่ได้ความยุติธรรมก็ว่ากลับ
เอาลงแม่นบอกลูกเอาลงเลย
เอาลงบ่ก็บ่ได้ความยุติธรรมลงเลย
เอาลงเลย
มันผู้ข่าวเบิดบ้านผู้เสียหายเบิดบ้านนะครับ
เขาให้ตายอีกจักกี่ศพ
ตายจักศพจังสิ
จับบอกจับอยู่ตายจักศพจังสิจับค่ะอยู่กันแบบระแวงแม่นบ่ลูกๆหลานๆนี่ก็ได้
แบบระแวง
เสียให้ตายจักศพ
ตีตีหยังกูมันใส่มึงเอาบ่เป็นหยังยิ่งตาเขาก็ยังบ่เป็นอีหยัง
ตอนนี้นั่นบ่ได้อันนั้นครับเรื่องนั้นก็คิดใจอยู่แต่ว่าเอาเรื่องครบนี่ครับก่อนกันว่าสิเฮ็ดจังไหนครับเพราะว่าก็สิเผาแล้วนะแต่ว่าฆาตกรนั่น
ยังลอยนวล
เห็นอยู่
บ่เขาเห็นอยากเห็นอีกได้ใครเป็นฆาตกร
ผู้บ่รู้จักก็บ่รู้จักจักผู้ใดอยู่ในแดน
จับผู้ใดผู้ใดข่า
เออ
เป็นหยังคือปล่อย
เอาศพมาโรงพักพร้อม เอาศพมาโรงพักพร้อม ไม่ได้รับความเป็นธรรม ขาวคือหมูคือหมา
ถ้างั้นผมจะตอบตามเสียงที่ผมมีเนาะ ถ้าทุกคนไม่ฟัง
โดนลัดขากันค่ะ ขากันอยู่ข้างถนน คือขากันอยู่ข้างถนน
ผู้ต้องหาเขามอบตัวไปแล้ว รับทราบข้อกล่าวหาไปแล้ว
รับทราบแล้วปล่อยมาปล่อยหนี
ไปแล้วและศาลอนุญาตแล้ว
จะคนครับ
เดี๋ยวถ้าเราแทรกมาเรื่อยๆเราก็จะเป็นคำถามใหม่ขึ้นมา เรา เอาเขาไป
ถือฟันตีจนสมองไหล
ปัจจุบันเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยเรา เรียกมารับทราบข้อหาหนึ่งคน และส่วนที่เหลือเนี่ยเราทำการสอบสวนว่ายังมีผู้กระทำความผิดอีกไหม และทีเนี้ย ในขั้นตอนการสอบสวนเนี่ยเราทำทุกขั้นตอน ขั้นตอนนี้เรากำลังสอบสวน และรวบรวมพยานฝ่ายที่เราว่าได้รับความเสียหายเนี่ยหรือเป็นพยานเนี่ยเข้ามาสอบสวน แล้วเราเชื่อว่ามันมีผู้กระทำความผิด ที่เราเรียกมารับทราบข้อกล่าวหา
มันบอกว่ามันสีขาตั้งแต่น้อยจนใหญ่มันว่าหมักที่ขานะ
หัวบานหัวถ่ายบาน
มันที่ขาตั้งแต่หัวบ้านหัวท้ายบ้านมันว่า เออขาคนตายมาคูขาผู้นั้นผู้นี้
มันเป็นฐานแม่นเขากับคนคนหนึ่ง
ฟังก่อนทั้งหลังฟัง
และร่องรอย จากวัตถุอะไรที่ทำให้เขาถึงแก่ความตาย ถ้าสมมุติว่าหลักฐานตรงนั้นเนี่ย มันปรากฏแล้วเนี่ย แพทย์เขาก็จะลงความเห็นในใบชันสูตรของแพทย์ที่ร้อยเวรเนี่ย นำไปส่งให้กับแพทย์ ให้เขาทำความเห็นในใบชันสูตร เราจะทราบสาเหตุ การตาย อยู่ในใบชันสูตร ซึ่งในคดีเกี่ยวกับการฆ่า ร้อยเวรเนี่ยเขาจะทำใบชันสูตรไปส่งให้แพทย์ ที่คนทำการรักษา แล้วก็จะร้อยเวรเนี่ยเขาจะไปเอาใบชันสูตรตัวนั้นน่ะ